คนเลาะฟ้า
เรื่องวิชาอาคมกับโจรผู้ร้ายในสมัยก่อนนั้นเป็นเรื่องที่ไม่ได้อยู่ห่างไกลกันมากนักเกือบพอๆกันกับตำรวจหลายๆท่านที่มีวิชาอาคมขลัง หรือแม้แต่เครื่องรางของขลังเองก็เช่นกันเมื่อมีการประทะกันไม่ว่าจะเป็นฝ่ายโจรหรือว่าฝ่ายตำรวจจึงมักจะได้ยินคำว่าถูกกระสุนปืนจนหน้าทิ่มหัวขมำหรือหงายหลังพึงแต่กลับลุกขึ้นมายิงกันใหม่ได้อีกเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นอยู่บ่อยๆเครื่องรางของขลังเหมือนเป็นที่พึ่งพาในยามที่คับขันและได้ผลเป็นอย่างดีซะด้วยในสมัยก่อนในการเอาตัวรอดเพราะว่าในสมัยก่อนไม่ว่าจะเป็นเครื่องรางของขลังหรือผู้ที่ใช้วิชาอาคมล้วนแต่มีความเข้มขลังแทบทั้งสิ้นผิดกันกับสมัยนี้เพราะผู้คนในสมัยนั้นจะมีความยึดมั่นถือมั่นในคำสัตย์ข้อห้ามได้ดีกว่าไม่ว่าจะเป็นผู้ที่มีจิตใจชั่วช้าหรือผู้ที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบแม้แต่ตำรวจเองก็ยังมีอยู่ไม่น้อยที่เป็นจอมขมังเวทเสือเม่นเป็นโจรปล้นฆ่าที่เกิดจากการถูกข่มเหงจนครอบครัวพ่อแม่พี่น้องถูกฆ่าตายไปจนหมดเพียงเพราะความโลภของคนที่มีอิทธิพลอย่างกำนันในพื้นที่บ้านเกิดของเสือเม่นอยากจะครอบครองที่ดินที่พ่อของเสือเม่นได้ถากถางจับจองทำกินด้วยการข่มขู่บังคับให้ไปหาเอาที่แห่งใหม่หรือไม่ก็ย้ายไปอยู่ที่ถิ่นอื่นซึ่งพื้นที่แต่เดิมนั้นรัฐเป็นผู้จัดสรรให้กับชาวบ้านไปถากถางจับจองกันเอาเองเพื่อที่ชาวบ้านจะได้มีพื้นที่ทำกินอย่างถูกต้องตามกฎหมายเป็นของตนเองแต่ว่าทางกำนันกลับคิดจะฮุบเอาที่ดินนั้นเป็นของตนเองเหมือนกับที่ทำกับชาวบ้านมาแล้วหลายรายด้วยการบีบบังคับขู่เข็นให้ย้ายถิ่นฐานไปหากินยังที่แห่งใหม่แต่ทางพ่อแม่พี่น้องของเสือเม่นไม่ยอมกำนันพยายามใช้ทุกวิถีทางแล้วจนสุดท้ายก็ให้ลูกน้องปลอมตัวเป็นโจรเข้าปล้นฆ่าทั้งครอบครัว ซึ่งเวลานั้นเสือเม่นมีอายุแค่เพียง สิบสี่สิบห้า ปีเท่านั้นโชคดีที่มาได้อยู่ในตัวบ้านจึงรอดตายมาได้อย่างหวุดหวิดและแอบเห็นหน้าโจรพวกนั้นทุกคนว่าเป็นลูกน้องของกำนันเพราะจำได้หลังจากพวกโจรพวกนั้นกลับไปแล้วถึงได้เข้าไปดูในเรือนก็พบว่าครอบครัวถูกฆ่าตายไม่มีใครรอดแม้แต่คนเดียวสร้างความโกรธแค้นให้กับเสือเม่นเป็นอย่างมากแม้จะเป็นแค่เด็กแต่ก็คงจะทำอะไรพวกมันไม่ได้จึงได้แต่ล่อนเล่ไปเรื่อยเปื่อยหนีจากบ้านเกิดไปหลายต่อหลายวันโดยการเก็บผลไม้ป่ากินประทังชีวิตจนข้ามไปอีกฝั่งจังหวัดหนึ่งที่อยู่ใกล้ๆกันจนสุดท้ายก็ต้องไปหลบนอนอยู่ในวัดแห่งหนึ่งที่ไปถึงซึ่งในวัดก็มีข้าวปลาอาหารให้กินด้วยเมื่อเห็นว่าอยู่ที่วัดคงไม่อดตายเพราะตนก็ไม่มีที่จะไปอยู่แล้วจึงเข้าไปกราบหลวงพ่อ ขอบรรพชาบวชเป็นเณรซะในวัดนั่นเลย หลวงพ่อท่านก็มีเมตตาเมื่อรู้ความเป็นมาของเด็กชายเม่น หลังบวชเป็นสามเณรก็เป็นที่รักใคร่ของพระในวัดและชาวบ้าน เพราะว่าสามเณรเม่นมีความเฉลียวฉลาดขยันขันแข็งในกิจการงานวัดทุกอย่าง ยังมีโอกาสได้ศึกษาร่ำเรียนวิปัสสนากรรมฐานและวิชาอาคมต่างๆ จากหลวงตาอาวุโสที่มาจำพรรษาอยู่ในวัดด้วย ซึ่งหลวงตาท่านเป็นพระธุดงค์ที่มักจะแวะเวียนมาจำพรรษาอยู่ที่วัดนี้ทุกๆปี หลังออกพรรษาท่านก็จะออกธุดงค์ไปตามป่าเขา ขึ้นเหนือล่องใต้ไปทั่ว ไม่เว้นแม้แต่ประเทศเพื่อนบ้าน พม่าลาวเขมรท่านก็ไปมาหมดแล้ว พรรษาที่สามของสามเณรเม่น ที่ได้บวชอยู่ที่วัดแห่งนั้น ก็ได้มีโอกาสติดสอยห้อยตามหลวงตาออกธุดงค์เป็นครั้งแรก ไปทางภาคอีสานทะลุข้ามไปฝั่งลาว แล้วก็ย้อนกลับเข้ามาทางภาคเหนือ วิชาอาคมพลังจิตสมาธิก็เพิ่มพูนมากยิ่งขึ้นด้วยการบำเพ็ญเพียรภาวนา หลวงตาท่านก็พากลับมาจำพรรษาอยู่ที่วัดเดิม แล้วท่านก็มาได้ธุดงค์ไปไหนอีก เพราะว่ามีพรรษามากแล้ว เสือเม่นบวชอยู่ที่วัดจนได้อุปสมบทเป็นพระ เพื่ออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับครอบครัวตามที่ตั้งใจไว้ หลังจากครบพรรษาจึงได้ลาสิกขา แต่ก็ยังอาศัยอยู่ในวัดและช่วยงานอยู่เป็นปี ยามว่างก็ยังออกไปช่วยเหลือชาวบ้าน ไม่ว่าชาวบ้านจะมีงานการอะไร จนเป็นที่รักใคร่ให้กับชาวบ้านมากเข้าไปอีก และได้เห็นความยากลำบากของชาวบ้านและหลายครอบครัว รวมทั้งเรื่องการถูกเอาเปรียบจากผู้ที่มีอิทธิพลในแถบๆนั้นด้วย และเรื่องความแค้นของครอบครัวเสือเม่นเองก็ยังไม่เคยลืมเลือน บัดนี้เสือเม่นคิดว่าตนเองพร้อมแล้วที่จะกลับไปแก้แค้นให้กับครอบครัว จึงได้เข้าไปกราบลาหลวงพ่อเจ้าอาวาสกับหลวงตา ซึ่งหลวงตาท่านก็น่าจะยังรู้จิตใจของเสือเม่นได้ ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นหลังจากนั้น ท่านจึงได้สั่งสอนว่าหากว่ามีโอกาสเมื่อใดก็ให้ใช้วิชาอาคมความรู้ต่างๆช่วยเหลือผู้คนไปด้วย จากร้ายก็จะกลายเป็นผ่อนเบาให้เป็นดีได้ เสือเม่นก็จำคำสั่งสอนของหลวงพ่อและหลวงตาไว้เป็นอย่างดี เมื่อกลับไปถึงที่บ้านเกิดในช่วงบ่ายๆของอีกวัน ก็พบว่าที่ดินเดิมของครอบครัวกลายเป็นที่ไร่ของกำนันไปแล้ว พร้อมกับที่ดินของชาวบ้านที่อยู่ติดๆกันอีกหลายแปลง เพราะสังเกตว่าบ้านเรือนในแถบนั้นถูกรื้อถอนไปจนไม่เหลือแม้แต่หลังเดียว มีเพียงแค่เรือนคนงานและที่พักของลูกน้องกำนันที่เฝ้าไร่อยู่แทน เห็นมันมีกันอยู่สี่ห้าคน ที่เห็นสองคนน่าจะเป็นลูกน้อง เพราะว่ามันมีปืนสะพายอยู่ด้วย เสือเม่นยกมือขึ้นพนมรำลึกถึงหลวงตา พร้อมกับไล่วิชาอาคมที่ได้ร่ำเรียนมาอย่างตั้งใจ ครั้งนี้หากว่าวิชาอาคมนั้นเข้มขลัง และตนนั้นไม่ถึงดวงที่จะตาย ขอให้ล้างแค้นให้กับครอบครัวได้สำเร็จตามที่ตั้งใจด้วยเถิด แล้วก็ลืมตาเดินดิ่งตรงเข้าไปที่เรือน ซึ่งเป็นที่พักของลูกน้องกำนันทันที มีเสียงร้องถามดังขึ้นมาว่าเป็นใครมาจากไหน เสือเม่นจ้องตาเขม็งแววตานั้นแข็งกร้าวด้วยความแค้นเมื่อไม่มีเสียงตอบจากเสือเม่นมันก็ย้ำว่าหากไม่ตอบก็อย่าหาว่าไม่เตือนและยิ่งเห็นดวงตาที่แข็งกร้าวของเสือเม่นแล้วก็ยิ่งทำให้พวกมันไม่ต้องคิดคว้าปืนที่สะพายอยู่สาดกระสุนใส่เสือเม่นทันทีโดยไม่ต้องกลัวกฎหมายบ้านเมืองเหมือนสันดานของเจ้านายของมันแต่ทว่ากระสุนจากปืนทั้งสองกระบอกกลับไม่ถูกร่างของเสือเม่นแต่อย่างใดแถมมันยังโค้งกลับเข้าไปหาผู้ที่ยิงมันออกมากระสุนพุ่งเจาะเข้าเต็มเบ้าตาของคนทั้งคู่ล้มทั้งยืนคนงานอีกสองสามคนตกใจวิ่งหายไปคนละทิศละทางเพราะไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับไอ้สองคนนั่นเพราะว่าเสือเม่นนั้นไม่ได้มีปืนติดตัวมาด้วยแม้แต่กระบอกเดียวด้วยซ้ำหลังลูกน้องกำนันจบชีวิตด้วยกระสุนปืนจากน้ำมือของตนเอง ยิ่งทำให้เสือเม่นฮึกเหิมมั่นใจมากยิ่งขึ้น ได้ปืนกับกระสุนติดมือเดินดิ่งไปที่บ้านของกำนันซึ่งอยู่กันคนละหมู่บ้าน ไม่ต้องรอให้มันแห่กันมาหาเมื่อไปถึงก็ไม่เห็นว่าจะมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นคงจะไม่มีใครมาส่งข่าวเพราะคนงานได้หนีเตลิดไปแล้ว รอจนค่ำเพราะต้องระวังตัวไปด้วยพวกนั้นมันมีมากกว่าได้โอกาสเสือเม่นก็ยิงปืนเข้าไปในบ้านทันทีพวกมันก็วิ่งหนีแตกกระเจิงมองหามือปืนกันวุ่นวายไปหมดเพราะความมืดเสือเม่นยังไม่อยากจะออกเอาตัวเองเข้าไปเสี่ยงเหมือนคราวที่แล้วเพราะหากพลาดท่าอาจจะไม่ทันได้แก้แค้นให้ครอบครัวจึงได้ใช้อาคมกระสุนคดยิงเข้าไปที่เป้าหมายแม้ว่ามันจะหลบอยู่ก็ไม่พลาดแต่ต้องหาเป้าหมายที่รู้ว่ามันหลบอยู่ตรงไหนเท่านั้นมองขึ้นไปบนตัวเรือนก็ไม่เห็นความเคลื่อนไหวใดๆของกำนันก็เลยต้องจัดการกับลูกน้องของมันทีละคนทีละคนจนสุดท้ายก็ตายไปเกือบสิบคนเสือเม่นถึงได้ออกไปจากที่ซ่อนตัวเพราะต้องการจะแก้แค้นกำนันซึ่งเป็นตัวการคนเดียวเท่านั้นเมื่อพวกมันเห็นก็พากันกระหน่ำยิงไม่ยั้งแต่ว่ากระสุนทั้งหมดกลับพุ่งย้อนเข้าหาตัวพวกมันเองจนล้มละเนระนาดยิ่งทำให้คนพวกนั้นตกใจวิ่งหนีเอาตัวรอดกันหมดเพราะไม่เคยเจอกับอะไรเข้าแบบนั้นมาก่อนในชีวิตสุดท้ายเสียงปืนก็เงียบสงบลงโดยที่มีเสือเม่นยืนจังก้าอยู่ที่หน้าเรือนขณะที่มองสำรวจไปทั่วยังไม่ทันได้ระวังตัวเสียงปืนก็ดังระเบิดลงมาจากเรือนกระสุนพุ่งประทะเข้ากับร่างเสือเม่นอย่างจังแต่กลับไม่ได้ระคายผิวแถมเสือเม่นยังยืนจ้องมองตาถลนขึ้นไปยังเจ้าของปืนที่กระหน่ำยิงลงมา ทำเอากำนันที่ยืนถือปืนอยู่ถึงกับมือไม้อ่อนสุดตัวหาที่หลบแทบไม่ทันด้วยความตกใจ ไม่ต่างกันกับลูกน้องที่หนีเอาตัวรอดไปจนหมดก่อนหน้านั้นเพราะไม่คิดว่าผู้มาเยือนจะมีหนังเหนียวยิงไม่เข้าลูกน้องถึงได้วิ่งหนีกระเจิงกันไปหมดครู่เดียวเสียงปืนจากมือของเสือเม่นก็ระเบิดขึ้นเสียงดังสนั่นไม่ถึงนาทีร่างของกำนันก็กระเสือกกระสนกลิ้งลงมาจากบันไดด้านบนลงมาอยู่ด้านล่าง ร่างนั้นชุ่มไปด้วยเลือดแดงฉานดวงตาตื่นตระหนกเพราะขนาดว่าหลบซ่อนตัวอยู่ยังถูกกระสุนปืนเข้าอย่างจังพอกลิ้งลงมาก็มาเจอเข้ากับเสือเม่นที่ยืนจ้องอยู่ด้วยความสะใจ ก่อนที่เสือเม่นจะเดินหนีปล่อยให้กำนันตายอย่างช้าๆเพราะดูยังไงก็ไม่มีทางจะรอดตายไปได้ก่อนจากไปเสือเม่นยังประกาศชื่อก้องว่าตนเองนั้นชื่อเม่นเป็นลูกชายของคนที่กำนันส่งลูกน้องไปปล้นฆ่าจนยกครัว มีลูกน้องกำนันที่ซ่อนตัวอยู่ใกล้ๆได้ยินเต็มหูทำให้ชื่อและใบหน้าของเสือเม่นไปอยู่ในแฟ้มอาชญากรรมของตำรวจทันทีด้วยการฆ่ากำนันผู้กว้างขวางและลูกน้องหลายศพตำรวจตามล่าตัวไปทั่วทุกพื้นที่เพราะถือว่าเป็นเสือร้ายอันตรายแถมได้ข่าวว่าเสือเม่นมีวิชาอาคมหนังเหนียวด้วยแล้วยิ่งสร้างความหวาดผวาให้กับชาวบ้านทั่วไปเป็นอย่างมากหลังจากที่ถูกตามล่าตัวอย่างหนักเสือเม่นจำต้องกลายเป็นเสือปล้นฆ่าเพราะคงจะหันไปทำมาหากินอย่างอื่นไม่ได้แล้วแต่จะปล้นเอาเฉพาะผู้ที่มีอิทธิพลที่ร่ำรวยและจะฆ่าเฉพาะคนที่ต่อสู้ขัดขืนที่เป็นคนชั่วเท่านั้นแถมยังเอาทรัพย์สินที่ได้มาไปแบ่งปันให้กับชาวบ้านอีกด้วยรวมทั้งช่วยเหลือชาวบ้านหมู่บ้านที่เสือเม่นไปบวชช่วยเหลือทั้งทรัพย์สินและฆ่าผู้มีอิทธิพลจนตายหลายพื้นที่จนชาวบ้านต่างก็รู้สึกที่ดีกับเสือเม่นเปลี่ยนจากความรู้สึกที่หวาดกลัวไปและก็ช่วยกันปกปิดข่าวรวมทั้งล่องรอยไม่ให้เจ้าหน้าที่ตามตัวเสือเม่นเจอแต่ก็มีบ้างบางครั้งที่ประจันหน้าเข้ากับเจ้าหน้าที่จังๆแต่เสือเม่นไม่ได้ต่อสู้กับเจ้าหน้าที่พวกนั้นแต่ต้องการจะหลบหลีกเมื่อถูกทางเจ้าหน้าที่กระหน่ำยิงเข้าใส่เพราะรู้จักชื่อกระชอนของเสือเม่นเป็นอย่างดีแต่หากระสุนกลับไม่ได้ถูกร่างของเสือเม่นแม้แต่นัดเดียวและกระสุนก็ไม่ได้ย้อนพุ่งกลับไปหาเจ้าหน้าที่เหมือนกับคนชั่วๆพวกนั้นด้วยสุดท้ายเสือเม่นก็หนีรอดไปได้ด้วยการช่วยเหลือของชาวบ้านไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ไหนก็ไม่มีเจ้าหน้าที่สามารถจะจับตัวเสือเม่นได้แม้แต่ครั้งเดียวจนผ่านไปเกือบสิบปีเสือเม่นก็หายตัวไปอย่างลึกลับไม่ได้ถูกจับตัวไม่ได้ถูกฆ่าตายที่ไหนทั้งสิ้นมีแต่ข่าวลือต่างๆนานาจากทางการเพื่อที่จะได้ปิดคดีของเจ้าหน้าที่เองซะมากกว่าเพราะไม่สามารถจะจัดการกับเสือเม่นได้ ล่ำลือกันแต่เฉพาะในหมู่ของชาวบ้านเท่านั้นว่าเสือเม่นน่าจะไปมีครอบครัวทำมาหากินอยู่ที่ไหนสักที่แต่ไม่มีใครบอกเพราะต่างก็รู้กันว่าไม่มีใครบอกข่าวคราวของเสือเม่นให้กับใครรู้โดยเด็ดขาด เพราะเสือเม่นนั้นช่วยเหลือชาวบ้านไว้มากมายเหลือเกิน
ไว้พบกันใหม่ <laughs>